เออแม่แม่นั่งกินนี่
อ่ามา
หันหน้ามาอยู่ ยืนคู่
เขาเป็นงอ เป็นงอขาวบอก เรียนตัวหนามาใจ
เบิ่งแล้วเปิดตาเบิ่งแล้วล่ะ มาหาพ่อเงาะบ่ ลูกมาหาพ่อ
เอา
อาหารหนาวเบิ่ง อาหารหนาวเออ เออ
มาเล่นน้ำ งอมีมูแล้วมื้อนี้
งอมีมูแล้วมื้อนี้
งอมีมูแล้ว เสียงเป็นเสียง
นี่เลยมามาลงกันผิวกับพ่อนี่ ลงผิวน่ะ
พวกหนูต้องไปศึกษากันง่ายเนี่ย
อ๋อ
งอยังมาขาวแต่ว่า
เอางอขาว งอดอน
เจ้าว่าใส่เสียงขึ้นลีต่อ
ฮะ เนี่ยก็แม่
เจ้าว่าใส่เสียงขึ้น ลีต่อ
งอดำก็งอขาวมือนี่
เออก็คงไม่ก็จะเป็น feel แบบง้อมีลูกหรือเปล่า ง้อไปคลอดลูกไว้ใส่หรือเปล่า
เออ
มันมีหัวหยอกคือกันเลยสิ
แต่สีผิวคนละสีป่ะ
เออมันก็เป็นอีก feel นึงนะ
บอเป็นโมงอไงจริงๆอ่ะต้องแกล้งเบิร์ดได้ว่าแต่งแต่งเรียนแบบงอ
อันนี้คือผู้เลยวะ เออไม่เนี่ยมันตรงมายังมายังมา
ไอ้เนาะไอ้มูเนาะ
มายังมายังอยู่
เออ เออ
มีลูก มีลูก
เออเวลาเด้าเวลาก็เรียกลูกเงาะแต่ไปเด้าด้วยเออ
มีมูเล่นแล้วมาดิ
ไม่ได้พอ
ไม่ใช่จะไปเด้าคนเดียว
ว่าช่วงร้องเพลงนะ เด้าแข่งกัน
เดาบ่ได้นี่เขาเดาบ่ได้
เด้าแข่งกัน
พ่อก็ต้องเรียนเพื่อที่ว่าไปเดาแข่งกันเพราะพี่พ่อ
เด้าแข่งกัน เพลงสองคนน่ะนะ
อันนี้วินรอบพ่อสอรักมันเดามาได้มันบ่มันบ่เร็วมันบ่
เอาลองเพลงนี้ร้องมาหมอลำแม่นี่แหละพี่ที่ว่าอยากลอง
เอา
ลองยาก
ไปเล่นเป็นงอเลยเห็นปะ เล่นเป็นงอเลย
เมื่อไหร่
เมื่อเล่นเป็นงอ ก็ปล่อยเล่นเป็นงอ
พ่อเล่นเป็นไง
นะ
พ่อเล่นเป็นหยัง
ว่าสิเล่นเป็นนั่น ตัวอื่น ไอ้มานาเล่นเป็นเงาะ
เล่นบ่เป็น
เอาวะ ไอ้พี่บ้าพี่บอบ้างนี่เหรอ
เป็นพี่บ้าเนี่ยเห็นดู
เป็นบ่เป็นเป็นคนผู้ดีเนาะ
โน่ เป็นยังไง มื่อนี้ว่าใส่น่ะบ่พ่อ
ยัง
ว่าใส่ยังบ่ ใส่ยัง
มากไรมื้อนี้งอมันใส่ตุ่มนี่ว่าได้ มันกี่รถ
เสียงหลุมมาแล้ว
ยังแหบ อันนี้พี่ห้อง
วันนี้ก็ไม่รู้
ยืดข้อยืดข้อ
เออ ไอไอทั้งสาวทั้งสาวต้นน้ำ เออเออ
เย็นเนี่ย
เบลทำโจกมากไป
เฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วย
รับรองว่าเหมือนกัน
เฮ็ดปากแล้ว
บอก
ไม่มีกี่ว่าไม่มีกี่ว่า
มีเลยอ่ะ
คนแล้วซื้อไว้สองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดได้อยู่นี่
เออ
ปืนเอาน้ำโจกมาเกิน
ปืนน้ำโชค ปืนน้ำโชคมาน้ำ
เออพลังน้องจะปา
น้ำโชคคือน้ำเด็กหน่อยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวได้หรอเด็กหน่อย
เอาเขามาจากโอซาก้าทีละเอาโอซาน้ำหนองมานาน้องต้นน้ำ เขามาเห็นยังมันก็จะเห็นได้
บายมาดิ
อันนี้มีมูล
เดี๋ยวมาใหม่
มีมูแล้วมือนี้บ่เหงาแล้วมือนี้มีมู
ว่าเอาดอกว่า
มีลูกแล้วมือนี้
ผ่าสีเขียวก็ได้
พูดเลย
ผ่ามัดหัวสุดเพชรแหม สีอะไรหัวมันจะเบิดสีน้ำเงิน
กันไก่บอ กันไก่
สุกุมาแต่งหน้าดำให้แม่เนี่ยซุ้มหา
นั่น
แม่งทางไหนหน้าดำดำ
ขอดำดำนิดนิด
คือว่าให้พวกหนูไปขึ้นฉากนั้นอยู่
ขึ้นฉากได้ลูก
ฉากหาปลา
ขึ้นฉากพ่อพ่อต้นแม่ไปบอกพ่อต้นแล้วนะ
ฉากหาปลา
ฉากหาปลาทำมันทำมันหอดกับคืนถามว่าหอดกับว่าต้องคืนแค่นั้นละลูก
ขึ้นแบบหน้าดำ
กระหนาดำไปเลยเราก็เต้ยลาเราก็ใส่นี้แป๊บนึงฉันคุยงานอยู่ แล้วลูกหล่ะเออดอกไม้จะมีกับไปหาหลักมา พี่น้องขาอยากให้ลูกอยากให้ลูกชายแบบ
เอามาสิปัก เอาออก
กูมีอันนี้
มีซีนนะคะ เออกูกำลังซื้อวิกอินอันนั้นมาอยู่อีดำโดงกูใหญ่สุดขึ้นดำ กำลังซื้อสร้างสบายอยู่ ต้นน้ำก็ทำด้วยลูกทำขอหน้าดำๆหน่อยสักหน่อยสุดดีละสุดดีละลูก เก็บไปเลยลูกหล่ะ
ใส่ใส่กางเกงตัวนั้นคือตั้งตัวน้ำหรือว่าชุดเพชรนี่ก็ได้
เออเห็นคือต้นน้ำไหมลูกใส่กางเกงคือต้นน้ำนะลูก
อ่าโอเค
สุขุว่าเอาไม้เสียบไม้ลูกชิ้นน่ะเสียบก่อนเออไปหาไม้ลูกชิ้นมาเสียบ ไป
ตัดสันโพดบ่
ตัดโคตร
โอ้ยมันจะค้าดอกอันนั้นนี้
โอ้ยสัว เออเสียบเข้าไปเลย
มันสั่นโพดได้
มันว่าสันดอกจะของอีหูหน่อย
<laughs>
ทำไปทำไปเลยเออเนี่ยเนี่ยเออจังสันน่ะ
ระวังบาดบาด เออ
ดีกว่ามันเป็นเด็กหน่อยเลี้ยงควายซื้อ
<laughs> เอาเพิ่มคำว่าพอได้หัวมันบ่
คนแบบเออพ่อได้ติมได้หยังเออพ่อได้ห้าได้พ่อมีซีนมีหยัง นะคะ
มีรถ
อ่ะให้ดีๆให้ไปเลย
เออ
แต่ขอหนาดำก็ดีอย่าไปให้หนาขาวแต่ของโตจริงโตจริงแห่งดำอยู่
ค่อยเขาค่อยเขาไปแล้ว งาน
เอามาหน่อย มีถุงน่องดำอยู่แบบถุงน่องดำ มีอยู่บอก มีอยู่
มีจักอัน
อันเดียวให้อายแล้วเลย
หลานมานี่ลูก มาหนามานี่
อ๋อ ไปไปหาพ่อเพิ่นมาแล้วบางอย่าง
พาลูกมาหาใช่ไหมคะ
ลูกมาแล้วบางอย่างดิ
พาลูกมาหา
ผู้ดังพ่อ
<laughs> พาลูกมาหาโอ๊ยหนาป้าดำเลยลูกหนาป้าดำเลย
ลูกพ่อจะได้คือขาวแท้
ใช่ ใส่อีหยังเอา
พ่อพ่อใส่ด้วยค่ะเชิญใส่
ไพ่เนี่ยจากท่าดาดำเนี่ย
เลยค่ะ
ไพ่เนี่ย
ต้องให้พ่อเฮ็ดให้และล่ะอยากได้หน้าดำ
พ่อกับเฮ็ดหนาดำให้ลูกเนี่ย
ลงโดนอยู่ดิ
โอ้ยยังไปหาเอ็ดจะได้ออกสายอีกอยู่
โอ๊ยสัว
กูบอกว่าแต่งเลยว่าซั่น
เป็นเป็นก็แบบนี้ก็ได้บอก
แต่จำนี่ละ
เอาซ้อมนี่ล่ะ
จำนี่น้ำการเออ
นี่เอาซ้
มือต่อไปต้องดำนะคะมือต่อไป
ลูกมันต้องหล่อกับพ่ออยู่แล้ว
มือต่อไปต้องดำนะคะ
เออ ลูก
งอลูกเครื่องงอลูกเครื่อง
ลูกลูกคนละแม่บ่
เอาแต่แต่แบบนี้ดูแต่แบบนี้ดู
<laughs>
งอลูกเครื่องไหม
เออเออเออเอา
พี่ก็มองกันได้
ถ้าเป็นคู่จิ้นกัน
เออ
จิ้นแบบพ่อเข็มพวัน
อ๋อ
เออ
ำดอกไม้ดี
ดอกไม้แดงดอกไม้แดง
ดอกไม้แดงเด้อ
เอาล่ำเนี่ยดอกไม้แดง
ดอกไม่แดงเออมาแพ้โอ้ย
เออเออ
ใจ ว่าเลย
เออ
โอ้เย่
โอ้ย
เอาสำหรับพี่น้องสคริปต์นี้แค่ขอฝากไว้สวัสดีคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
เฮ็ดเฮ็ดตูนเงาะ